อ่า อ่า เย้ SPKK กูไม่สนใคร รถถูกรถแพงก็ติดไฟแดงเหมือนกันไง ไม่เคยอวดโอ้คุยโวว่าเนื้อใคร เจียมตัวเสมอสไตล์กู is my life จบการศึกษาแค่ป.6 เกมอะไรเกเรเสียเพเรียนไม่จบ แม่กูร้องไห้ด่ากูไอ้ลูกบัดซบ ไม่ลงไม่เรียนแล้วเดินเส้นทางอาชีพตลกแย่ แต่ตั้งวันแรกค่าแรง100 บาท ผ่านทุกข์ผ่านร้อนท้อแท้กดดันบางทีก่อนนอนกูมีน้ำตา บางคนเคยมองตัวกูอีกนานกว่ามึงจะมีราคาแล้วไงวะตอนนี้เสือกมาเรียกกูซุปตาไม่เป็นดังฝัน อย่าผิดหวังให้ฟันฝ่าถ้ามึงยังมีชีวิตและดวงอาทิตย์ไม่ร้างรามึงจงฟังให้ดีถ้าตีนยังยืนบนพระสุธาจงอย่าเดินกลับหลังอย่าหยุดยั้งกับศรัทธาไม่เป็นดังฝัน อย่าผิดหวังให้ฟันฝ่าถ้ามึงยังมีชีวิตและดวงอาทิตย์ไม่ล้างรามึงจงฟังให้ดีถ้าตีนยังยืนบนพระสุธาจงอย่าเดินกลับหลังอย่าหยุดยั้งกับศรัทธาตอนนี้ดีเหลือเกินกับครึ่งชีวิตที่เผชิญชื่อเสียงเงินทองที่กูมีเปลี่ยนกูไม่ได้ว่า confirm จะโด่งจะดังสักเท่าไรจนรวยกูยังไม่เปลี่ยนไปลำบากตรากต่ำหรือเป็นเศรษฐีจะหมดจะมีก็อยู่ได้กูไม่แคร์คำคนกูไม่สนคำด่ามีคนรักต้องมีคนเกลียดน้องเอ๋ยธรรมดายามไม่มีคนเหยียบจมยามได้ดีคนอิจฉาเจอมาเยอะน้องเอ๋ยตั้งแต่เป็นซุปตาไม่เป็นดังฝัน อย่าผิดหวังให้ฟันฝ่าถ้ามึงยังมีชีวิตและดวงอาทิตย์ไม่ร้างรามึงจงฟังให้ดีถ้าตีนยังยืนบนพระสุธาจงอย่าเดินกลับหลังอย่าหยุดยั้งกับศรัทธาไม่เป็นดังฝัน อย่าผิดหวังให้ฟันฝ่าถ้ามึงยังมีชีวิตและดวงอาทิตย์ไม่ร้างรามึงจงฟังให้ดีถ้าตีนยังยืนบนพระสุธาจงอย่าเดินกลับหลังอย่าหยุดยั้งกับศรัทธาทุกคำดูถูกเก็บมาเป็นเชื้อไฟผลักดันให้มึงสู้ทางจะไกลแสนไกลอย่าไปฟังคำคนทำตนแพ้พ่ายภาวนาว่าพรุ่งนี้กลับไปถึงเส้นชัยไม่เป็นดังฝัน อย่าผิดหวังให้ฟันฝ่าถ้ามึงยังมีชีวิตและดวงอาทิตย์ไม่ล้างรามึงจงฟังให้ดีถ้าตีนยังยืนบนพระสุธาจงอย่าเดินกลับหลังอย่าหยุดยั้งกับศรัทธาไม่เป็นดังฝัน อย่าผิดหวังให้ฟันฝ่าถ้ามึงยังมีชีวิตและดวงอาทิตย์ไม่ร้างรามึงจงฟังให้ดีถ้าตีนยังยืนบนพระสุธาจงอย่าเดินกลับหลังอย่าหยุดยั้งกับศรัทธา เดินหน้าต่อไป